รวม ห้า มือถือสายเกมที่เล่นเกมได้ไหลลื่นในงบประมาณ หมื่น บาท สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดรีมมอลอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแนะนำ ห้า มือถือที่เหมาะกับสายเกมนะครับ ในราคาประมาณ หมื่น บาทนะครับ อาจจะเกิน หมื่น บาทนิดๆนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Redmi Note เก้า Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ในด้านของหน้าจอครับผมมองว่า rate ราคานี้เนี่ยยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับอย่างขั้นต่ำเนี่ยก็น่าจะให้ค่า refresh rate มาสูงสักประมาณนึง ไม่ก็ให้เป็นหน้าจอชนิดอื่นนะครับพอการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นด้านข้างตัวเครื่องครับแล้วก็จะจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ซี พี ยู เลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ครับ ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด แน่นอนครับ ซีรีส์เจ็ด นะครับ แถมเป็น เจ็ดสองศูนย์ จี อีกด้วย ใครที่จะเอาไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆ หรือเล่นเกมจริงจังเล่นบ่อยๆ เนี่ย บอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาดูในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวครับ ตัวหลักเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้าน เลนส์ macro ห้า ล้าน แล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะฮะ ในด้านของกล้องเองครับ แน่นอนว่า Redmi เนี่ยเขาไม่น้อยหน้าอยู่แล้วครับ ในด้านของความละเอียดสเปคต่างๆ จัดเต็มแน่นอนฮะ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมยาวๆนานๆนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นอกจากว่าจะให้แบตมาเยอะแล้วยังแถมชาร์จเร็วมาให้อีกด้วย มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดพันสามร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือรุ่นนี้สามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และนี่เลยฮะก็คือ Redmi Note เก้า Pro Oppo Reno สี่ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ในด้านของหน้าจอครับผมมองว่า panel หน้าจอค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่า rate ราคานี้ครับ panel หน้าจอเนี่ยก็ควรจะเป็นอย่างต่ำก็ AMOLED แล้วนะครับ ไม่ใช่จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เสมอไปนะครับ ซึ่งในด้านของหน้าจอรุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าใครชอบ feeling การ touch touch ลื่นๆเนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มแน่นอนครับ เล่นเกมแล้วมัน touch ไม่ติดมันก็อาจจะมีหัวร้อนกันบ้าง แต่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ปัญหาจะหมดไปเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครับครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันเจ็ดจุด จุดสอง ซี พี ยู เลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านการใช้งานเล่นเกมครับ อย่างที่บอกไปว่าซีรีส์เจ็ดแถมยังเป็น เจ็ดสองศูนย์ จี อีกเนี่ย ประสิทธิภาพในการเล่นเกมครับ ตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า Oppo Reno สี่ เครื่องมันบางมากเลยนะครับ อาจจะทำให้เครื่องมันร้อนเร็วไปหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเป็นสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตร ดังนั้นประสิทธิภาพต่างๆครับมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตร หรือว่า สิบเอ็ด นาโนเมตร แถมยังดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเครื่องบางๆเนี่ยไม่ส่งผลให้เครื่องร้อนเร็วอย่างแน่นอนครับ เพราะว่า ซี พี ยู มันเล็กอยู่แล้วนะครับ ในด้านของเรื่องกล้องครับ ตัวนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักจะให้มาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ mono อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ซึ่งในด้านของกล้องครับแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่า Oppo เนี่ยรุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้ารุ่นอื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Reno สี่ เนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับในด้านของการถ่ายภาพ ใครที่อยากจะได้มือถือเล่นเกมด้วยถ่ายภาพดีๆด้วยนะครับดีไซน์สวยด้วยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองนะฮะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณหมื่นต้นๆนะครับไปจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งราคานี้นะครับรวมกับของแถมต่างๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าของแถมของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับสำหรับ Oppo Reno สี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะได้มือถือรุ่นนี้นะครับสามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะและนี่เลยครับก็คือ Oppo Reno สี่ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด หรือ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED Plus ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ในด้านของหน้าจอครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า panel หน้าจอเนี่ยแน่นอนเป็น Samsung ก็ต้องให้ Super AMOLED มาครับ แถมยังเสริมความแข็งแกร่งมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ใครที่ชอบ feeling การ touch แบบ touch พุ่งๆ touch ไม่เพี้ยน touch ดีๆ ลื่นๆหน่อยเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง จากทาง Samsung ซี พี ยู ครับเลือกใช้เป็นตัว Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่ง หนึ่งแปด ในด้านการใช้งานเล่นเกมครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัว เจ็ดสามศูนย์ จี แรงกว่า เจ็ดสองศูนย์ จี เป็นไหนๆนะครับแน่นอนเลขมันก็บอกอยู่นะครับดังนั้นประสิทธิภาพของตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรใครที่จะเอาไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อน หรือแม้กระทั่งการยิง stream เองนะครับตัวนี้ก็พอที่จะทำไหวอยู่นะครับซีรีส์เจ็ดเนี่ยที่มีตัว G ห้อยท้ายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะทำได้แล้วนะครับ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับโดยตัวหลักครับก็จะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านเลนส์ macro ห้า ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก ห้า ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายเนาะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับในด้านของกล้องเองครับขึ้นชื่อว่า Samsung เนี่ยบอกได้เลยว่า skin tone ความสวยงามเนี่ยมีมาให้ครบอยู่แล้วแถมรุ่นนี้ยังให้ความละเอียดมาเยอะอีกด้วยนะครับนอกจากที่จะเล่นเกมได้ดีแล้วในด้านของกล้องตัวนี้ก็ทำได้ไม่แพ้กันอีกด้วยนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันดีกว่าครับโดยรุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่แบตเตอรี่ใกล้เคียงกับแท็บเล็ตมากๆเลยนะครับ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับคุณผู้ชมสามารถเล่นเกมได้โอ้โหยาวๆนานๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมสามารถเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบอกได้เลยว่า เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับแถมยังให้ชาร์จเร็วมาอีก ยี่สิบห้า วัตต์ครับแน่นอนครับต่อให้คุณแบตเยอะแค่ไหนถ้าไม่ให้ชาร์จเร็วมาเวลาในการชาร์จมันก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่เมื่อเทียบ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กับ ยี่สิบห้า วัตต์แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบตธรรมดาทั่วๆไปนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันเยอะมากๆจริงใครที่อยากจะได้มือถือแบตอึดๆทนๆนานๆขี้เกียจชาร์จเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุที่ Ram แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายอยู่ในออนไลน์ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับมันก็อยู่แล้วแต่ช่วง flash sale ของช่วงนั้นด้วยนะครับที่อัดอยู่ณราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ครับก็ราคาจะเกินมาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าสเปคแล้วก็ service ต่างๆนะครับที่เขามีบริการให้เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรกับการที่เราจะยอมจ่าย หนึ่งพัน บาทเพิ่มนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะได้มือถือรุ่นนี้สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและนี่เลยฮะก็คือ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด Realme เจ็ด Pro แน่นอนครับ Realme เจ็ด Pro เนี่ยเพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยไปนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมี Realme หก Pro มาแล้วไม่ใช่เหรออันดับท้ายๆแต่ก็มี Realme เจ็ด Pro เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับเรียกได้ว่าสเปคเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับโดยรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม Plus แน่นอนครับในด้านของหน้าจอครับ panel หน้าจอตัวนี้เมื่อเทียบกับรุ่นน้องอย่างเจ้าตัว Realme หก Pro เนี่ยตัวนี้ดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่าก็จะแลกมาด้วยกับค่า refresh rate หน้าจอนั่นเองนะฮะโดยค่า refresh rate หน้าจอของเจ้าตัว Realme หก Pro เนี่ยจะได้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ตัวนี้จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับซึ่งผมมองว่าขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมชอบนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบค่า refresh rate สูงๆก็จัด Realme หก Pro ไปหรือว่าใครนะครับที่ชอบการ touch ดีๆภาพสวยๆนะครับก็จัด Realme เจ็ด Pro ได้เลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครับครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ซี พี ยู เลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด แน่นอนครับ ซี พี ยู ตัวนี้ประสิทธิภาพในการใช้งานเล่นเกมทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมไต่ rank กับเพื่อนๆบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายมากหายห่วงเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเอาไปยิง stream เองตัวนี้ก็พอไหวนะ แต่อาจจะต้องปรับความละเอียดลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ stream ของคุณผู้ชมนะครับไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth อีก สอง ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดห้า เป็นกล้องเลนส์วายเนาะ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ซึ่งแน่นอนครับว่าในด้านของกล้องเองเนี่ย Realme เขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยจากเจ้าตัว Realme หก Pro เลยนะ ส่วนแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์นะครับ นี่เลยครับก็คือจุดขายของ Realme เจ็ด Pro นะครับ ซึ่งก็เป็นชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดในไทยแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง หกสิบห้า วัตต์เนี่ยสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สามสิบสี่ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งชาร์จเร็วของเขานะครับให้เรียกว่า Super Dart Charge นั่นเองนะฮะ มือถือรุ่นนี้ครับจะเหมาะสำหรับคนที่จำเป็นจะต้องใช้เวลาเร่งรีบนะครับ ไม่มีเวลาชาร์จแบตหรือว่าอยากจะได้มือถือที่ชาร์จแบตเร็วๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเพิ่งเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรุ่นที่วางจำหน่ายก็จะเป็นความจุที่ RAM แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนี้ก็จะยังได้ของแถมราคาต่างๆอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อในช่วงเวลาที่เขากำหนดนะครับ โดยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้มือถือรุ่นนี้สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ย้ำว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Realme เจ็ด Pro Poco X สาม NFC รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยนะครับ แถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น อีกด้วย ในด้านของหน้าจอครับรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สายเกมเมอร์อย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าค่า refresh rate เนี่ยให้มาสูงมากๆเลยนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถึงแม้ว่า panel หน้าจอครับจะเป็นแค่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เนี่ยแต่ว่าให้ค่า refresh rate มาสูงเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่าแนวยิงปืนนั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้ตามปกติเลย การสแกนลายนิ้วมือแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องครับแล้วก็จดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง ซี พี ยู เลือกใช้เป็นตัว Qualcomm Snapdragon เจ็ดสามสอง จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หก หนึ่งแปด แน่นอนครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่จากทาง Qualcomm เลยนะครับดังนั้นประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วง แถมรุ่นนี้ครับยังเป็นรุ่นใหม่อีกด้วยนะครับเป็นสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตร ดังนั้นการยิง stream บอกได้เลยว่าตัวนี้ทำได้สบายมากเลยนะครับมาดูในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวนะครับโดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide สิบสาม ล้านเลนส์ macro สอง ล้าน และก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะฮะแล้วก็ยังมีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยในด้านของเรื่องกล้องครับแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแถมยังมีเลนส์ต่างๆมาให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือที่เน้นในด้านการเล่นเกมแต่ในด้านของกล้องเองรุ่นนี้ก็ไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอึดพอสมควรแถมมาด้วยกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยนะครับใน rate ราคา หนึ่งหมื่น บาทนี้นะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว Poco X สาม NFC นี่ครับจะวางจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชัน เจ ดี Central นะครับซึ่งจะวางอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นความจุด้วยกันนะครับความจุแรกก็จะเป็นรุ่น RAM หก กิก ROM หกสิบสี่ ราคาที่วางจำหน่ายครับจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนอีกความจุหนึ่งครับก็จะเป็นรุ่น RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถซื้อได้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับคุณผู้ชมจะสามารถซื้อรุ่น RAM หก กิก ROM หกสิบสี่ กิกในราคาเพียง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็คุณผู้ชมสามารถซื้อรุ่น RAM หก กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคาเพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เมื่อสั่งซื้อสำเร็จนะครับลูกค้าจะได้รับ point เงินคืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เจ ดี Point นะครับและนอกจากว่าที่จะได้ เจ ดี Point คืน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับลูกค้าที่สั่งซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบ กันยายนนะครับผู้ชมจะได้รุ้นรับเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ไปเลยนะครับโดยรางวัลผู้โชคดีเนี่ยจะประกาศผ่าน Official Xiaomi Store นะครับบน เจ ดี Central ในเดือนตุลาคมนะครับนอกจากคุณผู้ชมนะครับจะสามารถซื้อเงินสดได้รับสิทธิพิเศษแล้วคุณผู้ชมยังสามารถผ่อนชำระได้นะครับสิบ เดือนผ่านบัตรเครดิตได้นะครับและนี่แหละฮะก็คือ Poco X สาม NFC เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ ห้า มือถือที่เหมาะสำหรับสายเกมมิ่งในราคา หนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย หากเกิดว่าสินค้าใต้ description นะครับที่คุณผู้ชมกดสั่งซื้อเนี่ยมันหมดหรือว่าราคาไม่ตรงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าบางช่วงนะครับมันก็จะมี flash sale อาจจะถูกกว่านี้หรือว่าอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าบางสินค้าเองเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดบางครั้งมันอาจจะหมดได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจำเป็นจะต้องใช้ร้านอื่นมาแทนนะครับหากคุณผู้ชมนะครับอยากจะอ่านสเปคมือถือทั้ง ห้า รุ่นนี้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะครับหรืออยากจะเข้าไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ของเราได้เลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับผมดรีมมอลลี่อัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย